ตกกุ้งชิงรางวัลวันนี้ได้มาหลายรางวัลเลยครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ่อตกกุ้งนายตุ้ยนะครับ บ่อตกกุ้งบ่อแรกๆในเมืองระยองเลยนะครับผม อันนี้บรรยากาศก่อนการแข่งขันนะครับ
เจอคน
อันนี้เป็นแมตช์กลางวันนะครับ ตกกันตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงตรงนะครับ
นอนระบม
นี่นะครับ นักกีฬาก็มากันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ บ่อตกกุ้งในตุ้ยนะครับ อยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่ตัวเมืองระยองนะครับ อยู่แถวแถว สวนอาหารต้นทางรักนะครับ อันนี้บรรยากาศเราเริ่มขึ้นรับรางวัลแล้วนะครับ วันนี้ทีมงานและตะกอล์ฟติดมาสามรางวัลนะครับ
เปิดแอร์
ที่หนึ่งขันนอกนะครับ แล้วก็
ไปแล้วก็ไม่เป็นไร
ที่ห้านะครับ แล้วก็ที่สองขันในนะครับผม
ได้
นี่นะครับแบงค์เราก็ได้รับรางวัลเหมือนกันนะครับ วันนี้ได้รับรางวัลกันทั่วหน้าเลยนะครับผม ใครอยู่ใกล้แวะมาใช้บริการได้นะครับ ที่บ่อในตุ้ยระยองนะครับผม